เจ้า
เอาพร้อมยก
ค่ำมืดค่ำมืดนะเจ้า
อย่างนี้เดี๋ยวเอาแล้วกัน
โอ้ โอ้ ตาแรก โอ้ โอ้ปลายังนะตาแรก ตาแรกเอ้า เอ้า
มันมาทัน
มาละมาละมาละ ยังมาเตอะโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วปลายังนะ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนโอ้ปลาตะเพียนหลวง
ขามันสูงเกินเนี่ย เอาหมานก่อนหมาน
โอ้ยหีออกเนี่ย สาระ สาระได้ไม่เง่า
พวกตรงนั้น เอ้ยน้ำตื้นยกทันมัน
ขนาดสามแล้วนะสาม
โชว์ครับ
จำยานลำกะ
น้ำมันตื้นมันโดด
โอ้ปลายังไหนเอ๊ะปลายังนะกะจิกะจิกะจิ
เอของพี่นะเอ บนแน่
โอ้ ปลายังนะ
จบด้วยกัน
โอ้ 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 โอ้
ไป
โอ้
ป้าใหญ่ บอกซอย โอ้ถอยหลังติ๊กๆแล้วนี่โดนจับไป มามาเดี๋ยว โคตรสูงเลย
จำใหญ่อะขวบมันเนี่ยโอ้
โคตรใจมันนะ ขยับไปนาน
ก็เอาตาซีลงนี่ตาหนึ่ง โอ้ก็ป่าอยู่หน้าเขายังมด
เออมาละมาละมาละ
โอ้ปลาแรดน้อยเหรอ
โอ้ปลาแรดน้อยอะ
เออตัวฝ่ามือ
โอ้
มันไปจำซิ่งกับเปื้อ หรือปลาแรดถ้าเป็นที่มันใส่ตู้นี่
เออ
ปลาปอดังหน้าเขายกเอายกเอาอ่ะ
โอ้พวกใส่ เดี๋ยวขี่กันกันนี่ แล้วยกบอกเด้อ
โหปลาอยู่หลังเอ๊ะ
ยกบอกเด้อ
เอา
ได้ขาป่ะ เอา
หนึ่ง
โอ้เดี๋ยวมันดูขี่กันแน่ไม่ขี่
ปลาอยู่ไหนอยู่หลังมา
นั่งหน้าเนี่ยไผ่
โอ้เอ๊ะขวบ
เดี๋ยวไป
อู้ขำหัวอู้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  รุดไปแล้วกะ
ดูแล้วเพราะว่า
ไว้เดียวกระจาย
ดูพื้นจำได้กัน
เปลี่ยนกันยกเปลี่ยนกันเฮ้า อุ้ยยำใส่ปลาบ่ะ
เดี๋ยวงมบ่ งมได้จำบ่
อัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เลี้ยวใจไอ้ ไอ้เลี้ยวใจจริงจำทางที่หลังมากิน
เนี่ย
ถ้าเป็นซิ่งเหมาะ
เอาบอกขึ้นมาตั้งข้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง จะหมุนไป
อู้โดดเถีย โดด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 ปลาซ้อย
อุ้ย อุ้ย
น้อง
มันขยับนักได้แต่ฉันมันไป
เออ
เพิ่มอยู่
เออปื้มอยู่ไป โอ้โดดเอาพูดละเนี่ย
พวกใส่
ควบใส่อ่ะ
พวกใส่มัน พวกใส่มัน
โน
นี่หนูนี่หนู
โอ้ เออ
อยู่หน้านี่เนาะจำหลวง
อืม อืม อืมอืม
หมอก
โอ้ยป่าบุ๊ก
เจ้าไปไปถึงเจ้า
เบา
ไปเอ๋เอ๋ว่ายไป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 หาหน้าตาหวนหมด
ไปไปไป
ไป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  ดูไปดูไปดูไป
วันนี้หันหน้าไปทางนั้นเลยค่ะ
ไป
น้ำตื้นมันจะยิงด้วย
โอ้ไม่ปื้อ
โอ้ โจ้ช้าอีกแล้ว
แต่ซ้าแกนบนมี กูเจ๊แกนบนนั่นมีหลายตัวอยู่
เปิ่น มัมรอบแล้วอะ
โอ้ไม่ปื้อสองโล
โอ้
โอ้ใส่มาดิเอาสบายอ่ะ
ไป
เนาะ
เออ
แค่คืนเลย สบาย
โห
โอ้ยตัวที่ใหญ่
ขยับมาไอ้ขยับมา
ปัดนี้ ปัดนี้ไม่ใหญ่
มันตัวใหญ่เหรอ
โอ้
อะไรล่ะ
เขาได้เล็ดน้อยอ่ะ
ป่าพี่พึ่งว่ะ
แหลก
ไม่หนีฮะ ผมเป็นผู้ใหญ่เหรอ
ยายยายตัวแรกยาย ตัวแรกยาย
เออ
แต่ตัวนี้
ตัวใหญ่มาก
แต่กวมจะล่อห่อแน่
ไปซะแล้วอ่ะ
มันเข้าของแม่ตั้งแม่มาหนึ่งแม่แม่มาเละมันได้เข้าของน้องนะ
แล้วก็มาได้มันก็แม่นะมันแท้
เออ ไหวหลังเอ๊ะไหวหลัง
ไม่หรอไม่หรอ ไปฝั่งไหว้เนี่ย
แต่หันมันหนุกหนุก
ตกใจมันเปี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นางพี่นางพี่นาง
เออ
ดิ้นจำกา เออจ้าไม่ยัง
ไปอย่างนี้เขาต้องตามล่าหามัน
ปลาอะไรวะปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะ โอ้ปลายังคะ ปลายัง ปลานวลจันทร์ เจ้าแต่ละคนเจ้า เอ๋อจำขี้กัน
โอ้ยหนูมารำคาญกันเนี่ย
โอ้ โอ้นี่มันเป็นเนิน โอ้อันนี้มันเป็นเนิน เป็นเนินแบบนี้เลย
แข็ง
จำแล้วมั้งอะดำเอ๋ย
โอ้ย เป็นเป็นลกปุ๊กปักอี เปิด
ตาดำฟังอีกอะตาดำยำจำไปเก้า
ก็เป็นได้อยู่อ่ะ เป็นได้กันอยู่อ่ะ
ไปตั้งนอก
มาเร็ว
อุ้ย
ปล่อยไป
ก็เข้าอยู่แกนเดียวนะกะพอลูก
เข้าหลังเดียวน่ะบอก
เนาะ
เจ้า
เข้าหลังเดียวป่ะ แกนเดียวน่ะ อ่านหรือเปิ้ลหรือต้าน
กูแล้วบอก
ตั้งเฮายังมาหมาหาป่านี่
ฮ่าฮ่าตาหงอนดินมาได้
ได้ก่ะ
โอ้ยแม่โสภาตัวใหญ่
โอ้ย
เออ
อยู่ข้างแต่ฟังงั้นต้องออกมา
ป่าอยู่ข้าง อุ้ยปลาบึกเออ มันก็
ไป
ตาหงวน
โอ้ย
ไปแล้ว
มันรอดมาได้ไง
มันมาได้ไง
มาได้ไงไม่รู้
ปลาตะเพียนหลวงเจ้าของน้องเบียร์
โอ้
โอ
เออหลวงแต่รู้ว่าเนาะ
้
ตัวใหญ่ค่ะ
ใหญ่ค่ะโอ้
ตัวใหญ่นะคะสองตัวแล้วค่ะตะเพียนหลวง้
โอ อันนี้ปลาอย่างนี่ปลาบึ้งเหรอ
ปลาสวายพี่
สวายเหรอ
แม่น
โอ้ ปลาสวาย
สวายสวาย
อันนี้บอแรกเจ้า นี่บอแรกเจ้า
โอ้ตะเพียนกระโดดสูงไม่สูงเงา
เนาะถ้าจะตัวนี้เนาะ
อืมเจ้า
มันบึ้ม
เออตัวเดียวก้า
มีอยู่มีอยู่แหละ
ปลาหมึกเราต้องไปลุ้นบ่อที่สองค่ะ
นวลจันทร์เข้าสนุกสนุก โอ้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องลูกคนจีนยกยอครับวันนี้เรามาหาปลากันที่บ้านศรีเวียงครับ บัตรราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทครับ เมื่อเช้าเราก็ลงไปแก่นนะครับยังไม่ได้เปิดคลิปเนี่ยเพราะว่าอันนั้นเป็นน้ำจิ้ม เดี๋ยวเรามาลุ้นปลานะครับอันนี้ของแท้ อันนู้นแท้กว่านู่นเดี๋ยวจอดรอแล้ว
นี่เจ้า
ไปมาแล้วเตี้ย
นี่เจ้า
โวยโวย
บอ ราคาบออยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับ แล้วก็หาคนให้ครบสามสิบหลังแต่ตอนนี้คนไม่ครบสามสิบครับแต่ก็ราคาเท่าเดิม
ยังไม่เท่าเดิมค่ะ
นะ
ราคายังไม่คงที่ค่ะ
เรายังไม่ถึงที่นะ
ราคายังไม่คงที่
พ่อ
เออต้องดูหน้าปลาก่อน
พ่อบอกว่า เอาปลาออกให้หมดทำยังไงก็ให้เสี่ยง
เออ อยากจะได้ก็ได้วะ
เนี่ยจะได้ก็เสี่ยงปลาแว่นก็มาให้เหลือ
ไม่เอา
ไม่เอา
เดี๋ยวเรามาลุ้นปลานะครับ
เอากว้างได้กว้างว่ะหมูปุ้นขยับมาตั้งเพก็ได้เนอะ
ยังยังเดี๋ยวของข้างน้ำเดี๋ยวมันจ้อมเดี๋ยวเขาจะขยับดู
ก็ได้ปลาบึ้กแล้ว ปล่อยอย่างเงี้ย
<laughs>
เอาไป
เอาเจ้า
โอ้แล้วยืนห้านสูงนี่ทำมันดึงหล่นเลยนี่
โอ้ ตาแรงแหกหมานไปยังเจ้า
เออปลาแรด
ป่าแรดน้อยเจ้า
เดี๋ยวไปใส่ตู้เลี้ยง ปลาแรดเดี๋ยวไปใส่ตู้เลี้ยง
เอาปลากับลงนี่ปลาบ่
จว เป็นองค์ ตั้งเป็นองค์
จุ่ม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 ว่ะอีนี่ใครใจยิงน่ะ สองตัวครับจ้า
โดดไปข้างหลังพุ่น มาละดิ้นอะไรวะ ตาจำดิ้นอะไรมั้ง
เออ เจ้าวาว โอ้เอไปอยู่กลางนี่ก้าพอปิดไหนฮะ
เลี้ยงเลี้ยง
ไอ้ปื้อ เอาปลากระลงนี่มันบ่มีปลา
อัน เออ
อ๋อไปยืนท่านสูงก็ลำบากตาย อ๋อยายนางจีมุ้ยมุ้ยนั่น
<laughs> โอ้ ป่าครับ
นี่มีโคตั้งแต่เลยว่ะ
เออเอ๊ะ
ยืนท่านสูงแล้วลำบาก
เอาปลากระลงนี่ปลาน้องหาย
แหม่คนนึงก็ยกแซว
มันกว้างนะ
โอ้โหเสียงลั่นล็อกๆละ
อย่างนะ
กันเก้าลั่นกะ
อย่างโห ฮะ
เกือบเก้าล้าน
มันก้าวล้านอยู่ป่าเข้า <laughs> นัก
กันเก้าลั่นนี่ควักเลยอะ
ห้านเอานะ
เกือบเก้าสำรองมีก่อนน่ะ
มีมีเดี๋ยวมา
โอ้นี่เหรอ
ยกสูงสูง
โอ้ตาบอดข้างนี้
เจ้า
มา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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มาละพี่เอมาละไปงี้นี่
โอ้ลึก
โอ้
สองรอบมันอาจจะแตก สวาย ได้
เอ๋หมานแหละ
บอให้ได้เอง
กำหางค่ะ
ค่อยๆแม่ได้ไหม
กลางกลาง
โดยจะช่วย จะได้ถ่วงเวลาไม่พื้ไว้ได้ไง
น้ำออกก่อน
ได้ไหมแม่ผมไปไม่ได้แล้วนะมันจะวับลง
กำหาง เออนะ
ต้องยกค่อยๆยกเอา
กำหางไง ยกแล้ว
ห่านก็ไปแล้วนี่เล่ไปหน้าละ
โอ้นั่นน่ะ
นึกว่าปากก็นี่บอกนึกว่าตาบอดครับนะ เออ มันไปโจรใส่ไหนพวกปากไปแถวะ อ๋อ
ได้อยู่คนเดียวนะกันเนาะ
อ๋อ
มันมาเป็นคนแรกเลยนะปีไหนนะ บอนี่นะตะวันนะมาเป็นคนแรกเลยอะ
ไหนพี่พึ่งหุยล่ะ
มีตัวหุยอีกเลย อันนี้มือตะกี้ อีโมกตาใส่มึงเด้อ มาสักพิโซอัตโนมัติ งานตอนนั้นแม่มาแบ่งแล้วเด้อ
เหมือนมีเลย
มันแน่นเนาะ
ป่ามาแน่นน่ะ
ปลามันแน่นปล่อยปลาดุกปลาสลาก ใครเข้าจำ แต่ว่าเป็นหมึดเป็นดำไปไหน
เออ
นี่อย่างไปแย่ต้นกับนี่แม่โคอ่ะแย่ต้น แต่จกจะคางไปแย่ต้น
ปอคุด
เอา